ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น The Battle Cat อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ใน chapter ที่สองแล้วนะครับ หลังจาก อี พี ที่ สิบเอ็ด ครับ ผมได้ ผ่านด่านบอสหน้าคนมานะครับ ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ ที่ e ช่อง The Battle Cat นะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเค เริ่มกันเลย ผมได้ใส่อะไรมาปะ นั่นไงใส่มาแล้ว โอเค ออกก่อน ขอเวลาก่อน ออกก่อน ออกก่อนครับ ไม่ชัดขึ้นไหมครับ ทุกคนได้ยินผมไหมครับ เนี่ยผมพูดฮัลโหล ทุกคนได้ยินไหมครับ โอเค ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะ ซึ่งไททันกับแมวหลวงพ่อผม โคตรแพง และผมก็ได้ไปสุ่มสปินมาด้วย และผมก็ได้ไอแมวดึงดังนี่มาด้วย เออ แล้วก็ได้โมนิกุมา มันบอกมันมันขี้ครับ แต่ไอแมวสปริงมันไม่ให้มันขี้เลยอะ แล้วก็ โอเมลจิ โอเมลจิและอะไรต่อ ได้ตัว อันนี้ด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดู แล้วใครยังไม่เห็นก็นี่ไงนี่ไงครับ ชี้ดูได้อ่ะ ปล่อยมาเลย อะไรแมว แมวตูดโด่ง
ปิ้งกะจ้า
ตูดโด่งมาก เออ
จ้า
โอ้ยการโจมตีสองรอบครับตัวนี้ เก่งกับตัวสีแดง ตัวนี้ผมก็ได้ไปซื้อมานะครับ จาผักกระเด็นสีแดง เออ คีเรียบร้อย โมเนโกะผม ได้โพเดชั่นอะไรมาก็ไม่รู้
อะไรไม่รู้
แต่ที่เราจะไปถามก็คือ เราได้อัปเกรดแมวกำแพงมาด้วย
ใจ
เออ เรา ควรอัพไหม หรือว่าเราควรอัพแหล่ อัพตัวไหนดี อัพหลวงพ่อแล้วกัน อัพหลวงพ่อ โอ้โห หลวงพ่อแพงมาก โอ้โห ต้องไปฟาร์ม เอ็กซ์ พี ก่อนครับ โอเค ไป ด่านต่อไปกันเลยครับ เชนัด คือญี่ปุ่น หรือว่าจีน น่าจะจีนแหละ อ่ะ เอาตัวคีร้อยเปอร์เซ็นต์ไปก่อน เอ้ย ไม่ใช่คีร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
รักมะม่วง
ก็แค่คี คีหรือเปล่าก็ไม่รู้
รักให้ฉันจะสวยนิ่งจะสนจะใจนิ่งไปฉันจะสวย
ปล่อยแมวดึงดัง
ใจ อายอายยากาบิซีบิกาบิโดกาบูบิกาบิ
โมริโกะผมโคตรเถื่อนอะ chapter สองน่าจะยากกว่าเดิมอะเพราะว่าราคาแพงมาก เราขอปล่อยแซมบ้าแล้วกัน
ไอ้ยายากาจิจิกาจูโนเกกามูกุกาจิโตจิเจซาจิกิมาเบล
แซมบ้ายังไม่ค่อยปล่อยแล้วอะ โอเมลจิไปเลย แมวตูดงไป
This is
ไอ้พวกนี้ก็ตีไม่หยุดเลยนะเนี่ย
you know that I'm
อ่ะ เดี๋ยวปล่อยแมวดึงดังไปอีก อยากได้อันนั้นน่ะแอปเปิลจะได้มาหยุดเวลาสีแดง
ว่างขา
ยิงเลย
หรือไอ้จะสู้อันนี้กับเขาหาเสียงอ่ะ
โอเค โอเค ผ่านเรียบร้อย เออ แล้วก็ได้ ต่อไปก็ ถ้าถึงด่านที่โปรผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค ปล่อยแซมบ้าตัวแรก แล้วก็ปล่อยแมวคิ คือโมริโก หลวงพ่อเก่งกับตัวบิน
ว่างขา
เราจะให้หลวงพ่อสู้กับไอตัวหัวคนน่ะ ว่ามันลอยครับ อ่ะปล่อยแมวดึงดัง
ดูหมอ
ไอตัวแมวหลักพันผมไม่ค่อยปล่อยครับ เพราะว่ามันง่ายอ่ะ ถ้าด่านที่โป๊ผมจะปล่อยแมวหลักพันนะครับ เดี๋ยวรีวิวตัวนี้ให้ดูเลย เออ เอาไหนดี เอานี้ก็ได้กัน นี่ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลย ใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะรีวิว ตอนนี้ให้ดูก็ได้นะ แต่ไม่น่าจะทันนะ ทันไหมทันไหม โอเคได้แล้ว มา ถือโซ่ ยาวๆมา เอ๊ะถือแส้ไม่ใช่โซ่ ปล่อยแมวดึงดังมา เฮ้ย เมื่อกี้ปล่อยโคมิจิได้แล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ข้างหน้า รอก่อนสิ รอไอ้ตัวนั้นน่ะ อ่ะ ปล่อย เออ อะไรก็ไม่รู้ ลืมชื่ออีกแล้ว ลีโอครับ ลีโอ เดี๋ยวผมขอเล่นนอกรอบก่อนนิดนึง โอเค เจอกันใหม่ครับ ผมขอเล่นนอกรอบก่อน นอกรอบแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ได้เงินมาประมาณนึงแล้วนะครับ
มาเพล
มาปล่อยเลย ปล่อยเลยครับ โอ้โห อันนี้ตีรัวมาก ตีรัวมาก รอปล่อยแมวดึงดัง โอเค แมวกระโดด ตัวนี้ก็เอาแส้ตีครับ ต่อไปขอปล่อยแมวที่เราซื้อมาหรือเปล่า เรารีวิวกันหมดแล้วอะ ไอ้พวกนี้ไปไกลๆเลย ทำร้ายแมวดึงดัง เราปล่อยหลวงพ่อไม่ได้อะปล่อยแมวแก๊งไปก่อน เราจะทันไหมเนี่ย เร็วๆ เราจะทันไหม โซ่ตี แซ่ไม่ใช่โซ่ งั้นผมขอแบบ ไปตีเลยดีกว่า ไม่รอช้าละ เราแซมบ้าก่อน เราต้องเอาแซมบ้าก่อนครับ แล้วก็ค่อยปล่อยแมวดึงดัง ขอปล่อยแมวขี้ก่อน คือโมนิโกะ แมวดึงดัง แมวกล้ามา เราต้องมีแมวแข็งแคท แมวสระดึงสระดัง ปล่อยแมวโอเมลจิ ปล่อยไปแล้ว เดี๋ยว Battle Cat ก็ทำมานานมากเลยนะครับ จนมาถึง อี พี ที่สิบเอ็ดครับ แล้วก็ผ่านด่านบอสเรียบร้อย นะครับ ผมขอปล่อยไอ้แมว แมวตูดโด่งครับ ช่วยกันต่อสู้ ไอ้แมว เออหลวงพ่อกับไททันค่อยก่อน ราคาแพงมาก ราคาอย่างแพงอ่ะ ผ่านแล้ว มา แต่สุดท้ายแหละ เราก็จะ จบคลิป ไว้เราค่อยจบคลิปก่อนค่อยมาอัพ ถึงเลยครับฮิปโป โปเกมอน ถึงด่านฮิปโปที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ผมไม่ต้องกลัวครับ ชนะอยู่แล้ว ก็ปล่อยแมวคิไปก่อน ปล่อยโมนิโกะ มันคงที่จะได้ เอ็กซ์ พี เยอะ แมวดึงดัง เอานี้มาเล่นทำไมเนี่ย เผื่อหัวแตก เราก็ขอปล่อยแซมบ้า เราปล่อยโอเมลจิ ตัวไหนถูกกว่า โอเมลจิถูกกว่า เราไม่ต้องกลัวครับ เราผ่านอยู่แล้วว่าเรามี rare super rare อยู่ โอเค ปล่อยแมวนี่เลย chapter สองที่ยากก็คือราคาเยอะ แบบ ราคาคือแบบ เยอะมากครับ
Is this some
อีโปมายังจะได้ยิงลีโอ แมวแก๊ง โอเค ยิงลีโอไปก่อน
โอ้ยของที่กูว่า
เออ อืม เฮ้ย มันตีน้อง มันตีน้องอ่ะ โอ้โห โคตรกากเลยอะ มันตีโมเนโกะครับ รีบๆพังว่านนะครับ โอเค ครบแล้วครับด่าน ปลดล็อกแมวอะไรมาอีกแล้วเนี่ย แมวตรงเนี้ย โอ้โห แล้วก็ไม่ค่อยมีแมวที่จะมารีวิวแล้ว เออเพื่อ อัพไปเลย โห หมดเลย เนี่ยเพื่อ ก่อนที่จากกันก็คือมารับของก่อน อืม ยังมีอีก แมว ตัวนี้เราซื้อมา สักประมาณหกสิบอะ เอาเรารับไปแล้วเหรอ ไม่นะ เราก็จะไม่ได้ใช้แมวพวกนี้แล้วดิ เราขอรับของก่อน เอาเราก็จะไม่ได้ใช้ อันนี้คือบัตร เฮ้ย ได้หนึ่ง rare ticket แล้วก็ speed in finish อ๋อ มันต้องเติม มันคืออะไรเนี่ย เติม ยูเติมใช่ไหมจ๊ะ rare ticket มาหนึ่ง เราได้ rare ticket อะ เฮ้ย rare ticket อันหนึ่ง เปิดเลย มาได้อะไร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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ก็ เดี๋ยวนะ บัตรบัตรบัตรทองได้เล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 เจนแลเลยเหรอ อย่าไป delete นะครับ โอ้โห บัตรทองอะไรวะเนี่ย เลลลีเจนแล โอ้โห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  โอเคอย่างมารีวิวให้ดูครับ